บางคนมีบ้านสวย บางคนมีคอนโดหลายห้อง แต่ยังนอนไม่หลับเพราะความกลัวในใจ บางคนไม่มีบ้าน ไม่มีเตียง และอาจไม่มีที่ให้เรียกว่าของตัวเอง แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยศรัทธาและความหวังในอัลลอฮ์ และสำหรับคนแบบนี้ อัลลอฮ์เตรียมวังไว้บนสวรรค์ให้แล้ว ผู้ที่อดทนด้วยศรัทธาในความลำบากจะได้รับรางวัลยิ่งใหญ่ที่ไม่มีทรัพย์ใดแลกได้ สุเราะห์อันเตาบะห์บทที่เก้า อายะห์ที่เจ็ดสิบสอง อัลลอฮ์ทรงสัญญาแก่ผู้ศรัทธาและชายและหญิงว่าจะมีสวนสวรรค์ซึ่งมีแม่น้ำไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง และพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล พร้อมกับที่พักอันดีเลิศในสวรรค์อันนิรันดร์ ที่พักของผู้ศรัทธาในวันอาคิเราะห์ไม่ใช่เพิง ไม่ใช่ห้องเล็ก แต่คือวังที่ไม่มีวันเก่า ไม่มีวันพัง และไม่มีวันถูกยึด เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้วัดที่ความสำเร็จด้วยทรัพย์ แต่ทรงวัดด้วยความศรัทธาที่ไม่ยอมล้ม แม้จะไม่มีอะไรอยู่ในมือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า คนที่ยากจนแต่ศรัทธาจะเข้าสวรรค์ก่อน คนที่มั่งมี หะดีษบันทึกโดยมุสลิม แท้จริงคนยากจนจากหมู่ชาวมุสลิมจะเข้าสวรรค์ก่อนคนมั่งมีถึง ห้าร้อย ปี เพราะคนที่มั่งมีจะถูกถามมากกว่าถึงทรัพย์ของเขา แต่คนที่มีน้อยจะถูกต้อนรับด้วยความเมตตา และเขาอดทนในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยต้องอดทน แม้ไม่มีบ้านบนดุนยา แต่เขาได้รับคำเชิญ สู่วังนิรันดร์บนสวรรค์ จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือ แม้โลกจะให้เราน้อย แต่เรายังให้หัวใจทั้งหมดกับอัลลอฮ์ อันบากอเราะห์บทที่สอง อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก บรรดาผู้ที่เมื่อได้รับความทุกข์ภัย พวกเขากล่าวว่า แท้จริงเราเป็นของอัลลอฮ์ และแน่นอนเราย่อมกลับไปสู่พระองค์ เพราะคนที่ไม่มีศรัทธาไม่ได้อยู่เพื่อสะสมบ้าน แต่เขาอยู่เพื่อสร้างวังของตน ด้วยการไว้วางใจในอัลลอฮ์ หากวันนี้เธอยังไม่มีบ้าน ไม่มีทรัพย์ ไม่มีอะไรที่เรียกว่าของเรา จงอย่าเสียใจค่ะ เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้เตรียมแค่ที่พักให้กับคุณ แต่เตรียมวังที่ไม่มีใครที่สามารถจะแย่งได้ เพื่อรอคุณในสวรรค์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์